ครับผลงานของคุณตาเพิ่นใส่ตุ่ม ท่านนักท่องเที่ยวท่านใดสามารถมานั่งชิลๆได้นะครับ หม้องนั่งเพิ่นก็ร่มรื่นนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องอ่าถ้าผู้ใดมาเที่ยววันดอกบัวแดงนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ตรงข้ามดอกบัวแดงก็จะมีที่สำหรับนั่งรอนะคะผู้ใดอยากมากินข้าวป่าหรือว่าอยากกินหยังสั่งได้ค่ะ มีก้อยปลาปิ้งปลาตำบักหุ่งตำถั่วเด้อค่ะเด้อถ้าอยากได้วิวแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเจี๊ยบได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ห้า หก สอง จ้า ถ้าสมมุติเราอยากอ่าอยากได้วิวแบบธรรมชาติ แล้วก็อยากวิวอยากได้วิวแบบประมาณว่ากินข้าวป่าแบบนี้นะคะ สามารถอ่าจองสถานที่ได้ค่ะ ตามนี้นะคะ
ครับ ชิลๆเลยครับผมร่มรื่นครับบรรยากาศของ ของที่นี่นะครับผมนะครับอยู่ใกล้ๆกับทะเลบัวแดงเด้อครับผมตรงข้ามกันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถแวะเข้ามานั่งพักนั่งชม กินกาแฟกาแฟก็ได้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับร่มรื่นนะครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบชิลๆเด้อครับผม ครับวันนี้ไปเฮ็ดหยังซั่นครับครับคุณตาครับ
เอ็ดรอบครับ
โอ้ครับ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ
ครับ
อ๋อเอิ้นเครือหยังครับคุณตาครับ
เครือตายดิบ เครือตายดิบ
อ๋อ เครือตายดิบ
ตายแล้วมันก็ยังแข็งอยู่นะครับ
อ๋อเครือตายดิบนะครับชื่อมันครับ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆของเรา ชาวบ้านดอนแดงนะครับ การดำรงชีวิตเพิ่นก็ใช้ยังแบบคือเก่าอยู่นะครับ อยู่แบบ
ขนาดนี้แหละครับรอบแต่ว่าผมไปใส่หมดแล้วเลยเลยบ่ได้เฮ็ดตัวรอบครับ
ครับ อ๋อคุณตานอนอยู่นี่บ่ครับหรือว่ากลับมา
ผมนอนอยู่เขียนเองครับ
อ๋อเถียง เถียงอยู่บนพู้นนะครับ ครับ ท่านนักนักท่องเที่ยวท่านใดมาชมทะเลบัวแดงก็สามารถแวะ มาพักมาเซาได้ที่ บ้านพักของคุณตาได้นะครับ คุณตาเพิ่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อครับผม ค้างคืนก็ได้นะครับคุณตาเป็นโฮมสเตย์นะครับคุณตาครับ
มีมีมีเอาเต็นท์มาพร้อม
เป็นโฮมสเตย์นะครับคุณตาครับ เหมาะเลยครับคุณตาเฮ็ดโฮมสเตย์นี่คักนะครับบรรยากาศดีครับ
เออแม่นแม่นแม่นลาวลาวลาวมักเผง โคตรไว้แล้วก็ให้มันตายก่อนครับจังเฮ็ดแล้วมันจะบ่มี
ให้มันอยู่ทรงอยู่ครับ
ครับให้มันอยู่สูงเราจะเอาขนาดกว้างหอมนี่ก็อยู่น้ำมันนี่แหละครับ ช่วงนี้นะเพราะมันเด็ดเด็ดได้นี่นะครับ เขือตายดิบครับบอก
ครับ เอามาแต่ไสครับคุณตาครับเครือนี่ครับ
มีอยู่แถวเฮานี่มีอยู่ดอนกอยครับ
มีหม้องเดียวเท่านั้นนะครับ
มีม่องเดียวเท่านั้นครับม่องอื่นก็บ่มี
ครับ
มันอยู่ดง ถ้าบอกภาษาก็อยู่ดง เอามัดขนาดนี้กวางปากปากปากรอบปากรอบเรา
ครับ นี่คือขั้นตอนของการเฮ็ดลอกนะครับต้องมีการดัดไม้ซะก่อนนะครับ ไม้ตายดิบครับชื่อครับ
เขี่ยตาย มันจะเป็นเขี่ยยาว
แล้วเรามาตัดบ่ครับคุณตาครับ
ๆเราก็ตัดเอาดีนะครับเขี่ยนึงมันที่ได้อยู่สองสามท่อน มันยาวๆไปเลยนะครับเราก็ดึงดึงแล้วเราตัดเอาช่วงขนาดขนาดที่เรามากขนาดครับ ไปดัดรอบ
ผู้ใดยามใส่ลอกผมจะมาเบิ่งนำคุณตาอยู่ครับ คุณตาก็ใส่ทุกปีบ่ครับ
ใส่ทุกปีทีนี้พ่อลงมาแปดหลังนี่ผม คือว่าล่ะผมผมป้าป้ามันสองปีกว่า ผมป้าผมบริเฮ็ด
ครับขั้นตอนของการเฮ็ดเมนูก้อยกุ้งมื้อนี้ครับ กุ้งเต้นนะครับ กุ้งเต้นที่บ้านดอนแดง
อืม
เป็นดีเลย
ครับ
สาวจินตลาละเลือกซอยด้วยค่ะเด้อ
มากินตลาดกับพี่คนเหมือนกันเลย
ก้อยเลยนี่ เต็มกระสอบแบกบ่ได้ หายว่ะ ตัดแล้วเอามาบ่ได้ โอ้ย เด้อ เก่า
กินข้าว
ก็บ่ได้แหละทำได้ซอกทางออก ได้ซอกทางออก
คุณต้องเข้าไปตรงแห้งเนี่ยมันไป ก่อนเข้า
เรื่องเอ้ยพวกเอ้ย
ไปหาเนื้อคั่วเรา
ครัวก่อนได้เว้ยห้ามอย่า ห้าม บ่เคยฮะ
คือบ่บอก
ซิมแล้วเนาะเราซิมมาซื้อเนาะ
เออเออ
คั่วแล้วจัง
ซิมอายุกันรักหา
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขายังสาวอยู่
ยังห้ามันคือยังเป็นสาวอยู่
นี่
ห่วยแอวยังดีอยู่เด้ฟ้อนก็เป็นอยู่
ล่ำก็เปลี่ยน
จ้า
อืม ครบเครื่องไปนี่ไปอยู่
ฮะ
มันก็ครบเครื่อง
ห่วยเขาตีมาของใหญ่เขาว่าเขาไปเอาของหน่อยอัน
โอ้ยให้เราไปด้วย
มากบ่คือกันเพิ่นมากเด็กหน่อยหั่นนะ
ครับเป็นไงครับรสชาติผ่านบ่ครับ อันใส่เนี่ย
แซ่บบ่
อันใส่บักสองสาวไว้จะบอกให้คักเออ
ทายแซ่บบ่แซ่บ
อ่าประคอง
ทายหน้าเราเนี่ยนะ
ลองซิมมาดูเจ้าว่าสิมาซิม
คั่วคั่ว
แซ่บหรือบ่แซ่บ
เดี๋ยว
ให้ผู้สาวซิมแล้วเนาะ
อ้าวเราบ่มีอันมีอันบ่
ถ้ากินที่บ่ได้
ถามเราเบิ่งตัวเนาะถามตัวโตนั่นกันเนาะว่ามันก็สิว่าตัวเนาะ
มันก็บ่ไปกุ้งเต้นเลย มันก็ไปกุ้งตายเลย
เดี๋ยวบ่ได้ว่าจะตักหลาย
เด็กหน่อย อายุ
เออมันสุกหลายคือสุกดิบๆเด้
เอามันสิเป็นพยาน ถ้าสุกก็คือสุกไปเลย คันดิบก็ดิบไปเลยเจ้าบอก
สุกก็สุกไปเลย
เนาะมันสิเป็นพยาน เอาไปหมกใส่ใบตองหอม
มันก็หอม
ส่วนมากเขาจะสั่งกล้วยปลาเอาไปหมกใส่ใบตองพร้อมค่ะมันจะหอม มันฝามันจะเวลาเขาคั่วมันมันจะบูมุน
อืม
มันต้องมา มันต้องมาอีกคลิปหนึ่งคือเป็นคลิปกินข้าวป่า
ถ้าท่านได้มากก็ประทับใจโหลดนะครับ คุณเจี๊ยบเป็นเตรียมใจให้บริการนะครับ
มาได้มาได้
มาเด้อมาเด้อ
ชิว บรรยากาศบ้าน
เต้นแบบ
มีหมู่มีครูก็มากินข้าวปลาเนาะ
ขาดชมเลย
อืม
พ่อพักค่อยได้เสร็จ
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ไปก่อนค่ะต้นฟ้า
เพิ่นเอ้ยนะ
ตากินเขาแล้ว
บายเจโน่จิ้มจิ้มจิ้ม
ครับรับรองแซ่บครับผม ครับ
ซิมหานะเออลองดู
ยอดเป็นคัก
สุดยอดครับเคนดงนาหว้ารับประกันคุณภาพ
มา มากินข้าวปลา น้อง ที่หนองบัวแดงเนาะ
ต่อไปเรา
แล้วคุณตาผมมันแน่ ครับมีก้อยกุ้งเต้นครับ
บัวแดง
ว่าว่าว่าเลยละหัวเนาะพาก็มีผู้แก่
อืม
บางคนมันบ่แก่คนมันเฒ่า
คนยังเออคนยัง
ไปเฮ็ดงาน
หกสิบแล้วมันเฒ่าเขาก็มี
คือว่าไปเฮ็ดงานอยู่กับพูนอย่างนั้นเขาจะเอิ้นอะไรนะ
แก่
นี่นะผักกับนี่นะครับมันคือผักกระเม็กเป็นผักของถิ่น
มิก
มาเด้อกินข้าว
ผักท้องถิ่น
ทำไมไม่
ที่
ตัดแต่งต้นกระเม็ก
บ้านนาหว้านะครับ มัน ที่สามารถกินกับ กุ้งเต้นได้แบบเข้ากันเด้อครับ
น้ำมันที่ขึ้นมา
นี่ครับคือเมนูก้อยกุ้งครับ กุ้งเต้น
เอ้าตัวนี้มันคือด้วยนี่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่ แนะนำ
อ้าวม่วน
กระเม็กครับนี่ครับ กินกับก้อย
จะได้พักปลาก็ต้องสั่งเราไว้ให้เราพาไปเก็บ มันมีผักปลาเลยครับ
อยากกินข้าวไงหางมาจะมือแล้ว
ไม่ใช่แก่ๆแล้วไปมุดหน่อไม้ไหม ไปไหม
เก็บผักปลาผักกันเมียดผักหยังสินะครับมามันเราจะมาเก็บก้อยปลากินสินะ
แม่เด้อนาก่อน
แม่มันก็ได้วิธี
เออ
นี่สิคือนี่
คือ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 
เพื่อถ่ายทำไปยังเดียว
อืมเขาเจ้าส่งอันหัวหน้าซื่อๆแล้วก็แล้ว
โอ้เออ
เดี๋ยวคันเป็นสไตล์
ว่าห้วยนั้นห้วยนี้บ่อนนั้นบ่อนนี้
มันมีรายละเอียดอยู่แล้ว มันมีในเพจอยู่แล้ว
เออ
เขาเจ้าก็ไปเอารายละเอียดอยู่คุณเลยเขาเจ้าแค่มาเก็บภาพ เพราะว่าเจ็บ
จำพ่อเนาะ
ครับนี่คือบรรยากาศการกินข้าวปลานะครับ โดย
แซ่บขนาด
สาวเจี๊ยบนะครับเพิ่นก็ เตรียมใจให้บริการทุกท่านเด้อที่มากินข้าวปลาก็แวะมาหาเพิ่นได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้นะครับ มานั่งพักผ่อนชิลๆร่มรื่นครับบรรยากาศบ้านสาวเจี๊ยบเพิ่นนะครับ
ใหญ่พอสุ
ตัวนี้มันโรแมนติกยอดสุดยอดอย่าง
แล้ว
แม่นนั่นแหละ
แล้วมันติ๊กกับไผ
โรแมนติก
แล้วมันติ๊กกับไผ
เขาเอาจินตลาไป
ก็ไปจินต
มื้อนี้มาพ่อผู้สาวงาม
ป้อนเนี่ยก็ดี ทำทาก็ได้ทำทาป้อนทำทาป้อนกัน
แซ่บเด้อ
ป้อนซุป
โอ้ยตาย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตาย
ก้อยก้อยก้อยกุ้ง
ครับ
ก้อยกุ้งเต้นสุดยอดเลยวันนี้
ต่อไปสิเจอปลาคอเด้อค่ะเด้อ
ใหญ่
อนาคตข้างหน้า
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ต้องไปไปยามก่อน
ทางคนน้ำหนักหลายอยู่ดิ
บอกกับตีแล้ว
คุณเด้อก้อยกุ้งมื้อนี้แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจ้าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวปลาอัน
กินข้าวปลา
น้องเจี๊ยบกับ กับผู้บ่าว
บ่าวอาด
กับบ่าวอา
บ่าวอาดอุ้ยชื่ออาด เพิ่งหูจักนะมันตื่นเต้น บ่เคยมีผู้บ่าวจักเทื่อเกิดมาเนาะ
ผู้บ่าวก้อยกุ้งให้กินแซ่บบ่แซ่บ
ต่อไปสิมากินต้มปลาคอเด้ออย่าลืมหาไว้เด้อจ้ะเด้อ เอาตัวสีใหญ่
ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัวอ้วน
ๆดงดอกบัวพายเรือท่องโอ้ยคือสิคัก
แดง
ไอ้บรรยากาศเด้ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณพี่เด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับ
คุณพี่ค่ะเด้อ
สำหรับคลิปนี้เคนดงนาหว้าก็ ขอบคุณคุณเจี๊ยบแล้วก็พ่อลุงอาจนะครับ ที่ให้
น้องเจี๊ยบคนสวยเนาะ
ครับน้องเจี๊ยบคนสวยที่ว่า
เจอจินตลา
ให้โอกาสเคนดงนาหว้าได้มา ถ่ายวิถีชีวิต แบบบ้านๆของเฮาอยู่นี่เด้อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพักผ่อนเลย
สายฝนลินห้ำย้อย ตกห้ำย้อยดอกหมากม่วง ดอกจำปามันกำลังสิโลนลวงฤดูแล้ง ก็ผ่านไป ฤดูฝนเริ่มใกล้สิแทนที่เข้ามาถึง คะนึงแฟนแสนรักหนุ่มไทยผู้ใจปั๊ม และได้งานทำไก่บ้านนางสงสารแท้ละพี่ เกิดสงครามพอดี อ่าวเปอร์เซียนเดือดร้อนให้กับทน สู่ถิ่นไทยห่วงหลายเด้อ คนงามเอ่ย